ลักษณะโดยรวมผู้ที่เกิด4วันนี้ดวงชะตาชีวิตจะพลิกผันหมอปลายพรายกระซิบการันตี 1. คนเกิดวันอังคาร ลักษณะดวงโดยรวม คนเกิดวันอังคารมักเป็นคนกล้าแข็งแรงชัดเจนใจนักเลงชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีความกล้าหาญในการเผชิญปัญหาไม่กลัวความลำบากดวงมักมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอบางครั้งชีวิตเหมือนอยู่บนรถไฟเหาะมีทั้งขึ้นสูง และลงต่ำอย่างชัดเจน การงานช่วงนี้มีโอกาสดีในด้านการงาน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหางาน ช่างวิศวกรรมทหารตำรวจ หรืองานที่ต้องใช้พละกำลัง หากทำงานประจำจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเช่นการย้ายงานเปลี่ยนตำแหน่งหรือโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายสำหรับคนที่ทำธุรกิจจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นแต่ถ้าคุณใช้ไหวพริบและความเด็ดขาดก็จะสามารถชนะได้ ระวังอารมณ์ในการทำงานบางครั้งคุณใจร้อนเกินไปควรมีสติ และวางแผนให้รอบคอบ ความรัก คนโสดมีโอกาสได้พบคนที่มีลักษณะเข้มแข็งหรือมีบุคลิกเด็ดขาดเหมือนกัน แต่ความสัมพันธ์อาจมีความตึงเครียดในช่วงแรกต้องเรียนรู้กันไป คนมีคู่แล้ว อาจมีปัญหาเพราะความดื้อรั้นทั้งสองฝ่ายควรใจเย็นและรับฟังกันให้มากขึ้น หากผ่านช่วงเวลาแห่งการปรับตัวไปได้ความสัมพันธ์จะมั่นคงและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 2. คนเกิดวันพฤหัสบดี ลักษณะดวงโดยรวม เป็นคนมีเมตตาฉลาดมีคุณธรรมสูงมักมีความน่าเชื่อถือเป็นครูหรือผู้นำทางจิตใจของผู้อื่น ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีดวงด้านการสั่งสอนดวงโดยรวมมักมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน การงาน เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจเช่นครูอาจารย์ผู้บริหารนักกฎหมายหรือที่ปรึกษา ช่วงนี้งานอาจจะหนักขึ้นมีภาระรับผิดชอบมากขึ้น แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่จะสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นหรือรับมอบหมายงานใหญ่ แต่อย่าใจอ่อนเกินไปให้มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจ การเงินดีขึ้นจากความสามารถล้วนๆแต่ควรระวังการใช้เงินเพื่อช่วยเหลือคนอื่นจนเกินตัว ความรักฝอคนโสดมีโอกาสเจอคนที่มีแนวคิดคล้ายกันมีความเป็นผู้ใหญ่ และเข้าใจในเรื่องชีวิต คนมีคู่แล้วความรักมั่นคงเข้าใจกันดีแต่บางครั้งอาจมีช่องว่างเพราะต่างคนต่างมุ่งหน้ากับหน้าที่ของตนเองควรหาเวลาเติมความหวาน มีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกัน หรือทำกิจกรรมที่ส่งเสริมความรักมากขึ้น 3. คนเกิดวันศุกร์ลักษณะดวงโดยรวม เป็นคนรักสวยรักงามมีเสน่ห์พูดจาดีมีมนุษยสัมพันธ์เยี่ยมมักมีโชคในเรื่องของความรักศิลปะและความบันเทิงเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้ก็สบายใจแต่บางครั้งอารมณ์อ่อนไหวง่าย การงาน เหมาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับความงามการขายงานแฟชั่นการตลาดหรืองานที่ต้องพบปะผู้คน ช่วงนี้มีโอกาสก้าวหน้ามีโปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามาให้แสดงความสามารถ โดยเฉพาะงานที่ใช้การเจรจา หากคิดจะเปลี่ยนงาน หรือลงทุนจะมีคนให้คำแนะนำหรือผู้สนับสนุนที่ดี ระวังเรื่องความลังเหลือการตัดสินใจช้าเกินไปอาจทำให้พลาดโอกาสบางอย่าง ความรัก คนโสดเสน่ห์แรงมีคนเข้ามาคุยหลายคนแต่ควรดูให้ดีว่าใครจริงใจ คนมีคู่แล้วความรักหวานชื่นแต่ควรระวังเรื่องหึงหวง หรือการคาดหวังสูงจากอีกฝ่าย หากมีปัญหาควรใช้คำพูดนุ่มนวลในการสื่อสารจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้ดี 4. คนเกิดวันอาทิตย์ ลักษณะดวงโดยรวม เป็นคนมีอำนาจบารมีบุคลิก น่าเกรงขามใจนักเลงมีความเป็นผู้นำสูงมักประสบความสำเร็จเมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจนดวงชะตามักขึ้นอยู่กับความพยายามส่วนตัวยิ่งขยันยิ่งได้ดี การงาน ช่วงนี้มีพลังในการสร้างสิ่งใหม่ เหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหญ่ หรือธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นหรือรับผิดชอบตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น งานที่ใช้ความเป็นผู้นำความคิดสร้างสรรค์ หรือการบริหารจะรุ่งมาก ระวังอย่าหลงตัวเองหรือกดดันลูกน้องมากเกินไปควรใช้ทั้งเหตุผลและความเมตตา ความรัก คนโสดอาจยังไม่เจอคนที่ถูกใจ เพราะมักมองหาคนที่ใช่จริง ๆ และมีความมั่นคง คนมีคู่แล้วความรักมั่นคงดีแต่บางครั้งอาจเกิดความขัดแย้งเรื่องการควบคุม หรือความคาดหวัง ควรให้พื้นที่แก่กันและกัน และฟังความรู้สึกของอีกฝ่ายให้มากขึ้น